หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาช่วงมืดๆ นะครับ แบบมองไม่เห็นนะครับเนี่ย เด้อนะครับ โอ้ย ติดธุระอยู่นะครับ งานยุ่งนะครับ พลิกไปพลิกมา พลิกมาพลิกไปนะครับ ถ่ายรูปไว้แต่เมื่อเช้ายังไม่เสร็จเลยนะครับ
ดอกไม้ก็สิงามอยู่ดอก มาค่ำ
<laughs> มีคนน้อยใจนะครับ มันเฮามาค่ำๆ นี่มันลบริ้วรอยได้ตั๊ว <laughs> โอ้ย นะครับ ไม่ได้พูดจริงนะครับ พูดเล่นนะครับนี่
เพราะว่ามันต้องเอาไฟมาติดนี่
ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายอาจารย์
นะครับ กล้องตัวนี้จะพิเศษนะครับ ยิ่งมืดเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับนี่ เด้อนะครับ ขอให้ผิวขาวสวยงามเหมือนดอกไม้นี่เด้อ คนมาจัดดอกไม้นะครับนี่
ยังจะได้ว่าเป็นหยังเพิ่นจังไปเฮ็ดใส่หมู่มันมืด
เป็นหยังครับ
ตักมันหยับหนี
โอ้
ยังบ่อยากโชว์ของเจ้าของ
นะครับ
งามนะ
มาถ่ายภาพมีชัดเจนแต่พ่อกิตติคนเดียวนะครับนี่ ชัดที่สุดนะครับนี่ โอ้ ได้หลายแล้วเด้นี่เนาะ ขอโทษขออภัยมาช้านะครับนี่
พระคุณเจ้าไม่เปิด
ที่จริงก็น่าจะถ่ายส่งให้พระนะครับ จะได้สวยนะครับนี่ โอ้ นะครับ นะครับ ดอกไม้งามเลยนะครับนี่ เป็นฝีมือของโยมนะครับ นี่สุดยอดเลยนะครับนี่ สีขาวสีม่วงนะครับ สีต่างๆ นะครับ นี่งานกฐินนะครับนี่ ออกพรรษานั้นเสร็จไปแล้วนะครับนี่ นะครับ โยมบอกว่าจะทำจนกว่าสว่างนะครับนี่
น้อยเอาไปสามดอกมันพอไหมล่ะนะ
นี่ไง เดี๋ยวนี่ไง หาวิธีการ
แม่น้อยกับแม่ตั้งกันเจ้าเฝ้าให้แล้วเมื่อพักเด้อ
โอ้ย
แล้วซะก่อน
เฝ้าตั้งแต่บ่ายแล้วนี่
ตั้งแต่บ่ายแล้วเตรียมนะครับ งานดอกไม้นี่ถ้าโยมได้จับดอกไม้นี่ไม่นอนหลับไม่นอนก็ได้นะครับ งานถนัดนะครับนี่
มาลองจับดูว่าจะสวยกว่านี้
สวยจังได้มืดพอแห้งแล้วเนาะ
จะเป็นอย่างก่อน
นะครับ นี่ขอให้บุญกุศลที่ทำดอกไม้นี่นะครับ จงดลบันดาลให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านทุกคนเด้อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง
โอ้ย สาธุ
ซื้อหวยงวดไหนก็ขอให้ตรงทุกงวดทุกงวดเด้อ
00
00 นี่ย่านบ่มีผู้ซื้ออยู่ 00
คุณนกไงพระอาจารย์ถูกหลายคู่ ปินิดา
เอ้า บ่แม่นก่อนสิถืกเพิ่นลงทุนไปก่อนหลายอยู่บ่ นะครับ 00 ยังมีคนซื้อนะครับ เด้อนะครับ ตามหาไมค์นะครับ ไม่รู้ไมค์อยู่ไหนนะครับนี่ เด้อนะครับ ต้องไปชาร์จไว้ทำงานพรุ่งนี้นะครับ
ไปเอานั่นไปพ่อแก้ว